พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 10 สง่าราศีและการได้รับสง่าราศีที่ได้เปิดเผยในกิตติคุณโยฮัน
วันพุธ เลขโรมัน 3 สง่าราศีของพระเจ้ามีความเกี่ยวข้องกับการกลายเป็นเนื้อหนัง การดำเนินชีวิตมนุษย์ การตรึงตาย การเป็นขึ้น การเสด็จสู่สวรรค์ และการเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพระคริสต์ อีกทั้งการที่พระองค์ทรงเป็นดวงประทีปในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ อาราบิก 1 ในชีวิตและการงานขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์ไม่ทรงแสวงหาสง่าราศีของพระองค์เอง แต่ทรงแสวงหาสง่าราศีของผู้ที่ทรงใช้พระองค์มา อาราบิก 2 พระคริสต์ทรงได้รับสง่าราศีในการเป็นขึ้นของพระองค์ อาราบิก 3 พระคริสต์ทรงได้รับสง่าราศีในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นแม่แบบของผู้ที่ข้ามแม่น้ำและเข้าสู่สง่าราศีของพระเจ้า ในสง่าราศีนั้น พระองค์ได้ทรงสวมมงกุฎแห่งสง่าราศีและเกียรติยศ อาราบิก 4 องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นบุตรมนุษย์จะเสด็จมาในสง่าราศีแห่งพระบิดา อาราบิก 5 ในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ พระคริสต์ผู้เป็นพระเมษโปดกในฐานะดวงประทีปจะทรงส่องสว่างด้วยพระเจ้าผู้เป็นความสว่าง เพื่อฉายส่องกรุงเยรูซาเล็มใหม่ด้วยสง่าราศีของพระเจ้า ไปตราบชั่วนิรันดร์ ซึ่งสง่าราศีนี้คือการสำแดงออกของความสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 7 ข้อ 18 ผู้ใดพูดจากตนเอง ผู้นั้นย่อมแสวงหาสง่าราศีของตนเอง แต่ผู้ที่แสวงหาสง่าราศีของพระองค์ที่ทรงใช้เรามา ผู้นั้นแหละจริงแท้ และไม่มีความอาธรรมในตัวเขาเลย มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 31 แต่เมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาในสง่าราศีของพระองค์ พร้อมทั้งหมู่ทูตสวรรค์ เมื่อนั้นพระองค์จะทรงประทับบนพระที่นั่งแห่งสง่าราศีของพระองค์ สง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าครอบคลุมไปถึงสง่าราศีแห่งสภาพพระเจ้า สง่าราศีแห่งสภาพมนุษย์ สง่าราศีแห่งการเป็นขึ้น และสง่าราศีแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดำเนินชีวิตที่ถูกจำกัด ไม่กระทำสิ่งต่างๆเพื่อตัวเอง แต่พระองค์ทรงแสวงหาสง่าราศีของพระเจ้า เพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้า ในโยฮันบทที่ 7 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 เราจะเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้แสวงหาสง่าราศีของพระองค์เอง พระองค์ไม่ได้ตรัสจากพระองค์เอง แต่พระองค์ทรงแสวงหาสง่าราศีของผู้ที่ทรงใช้พระองค์มา การที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่แสวงหาสง่าราศีของพระเจ้าเพื่อความอิ่มหนำของพระเจ้านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่พระองค์ทรงทำหรือการงานของพระองค์แต่ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ว่าพระองค์ทรงเป็นของพระเจ้า พระเจ้าทรงใช้พระองค์มาพระองค์ทรงมาจากพระเจ้าและพระองค์ตรัสพระเจ้าออกมา โยฮันบทที่ 7 เปิดเผยว่าพระองค์ทรงเป็นบุคคลที่ถูกพระเจ้าจำกัด พระองค์ทรงเป็นของพระเจ้า พระเจ้าทรงใช้พระองค์มาพระองค์ทรงมาจากพระเจ้า และพระองค์ไม่ได้ตรัสถ้อยคำของพระองค์เอง แต่ตรัสพระเจ้าออกมา เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสพระคำของพระเจ้า พระเจ้าก็ได้รับการสำแดงออกมาผ่านการตรัสของพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร พระคริสต์ได้รับสง่าราศีโดยพระบิดาด้วยสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ในการเป็นขึ้นของพระองค์ โยฮันบทที่ 7 ข้อ 39 ขอกล่าวว่า ในเวลานั้นยังไม่มีพระวิญญาณนั้น เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับสง่าราศี ผู้อ่านหลายคนอาจจะพบว่าข้อนี้เข้าใจได้ง่ายกว่าหากคำว่าเป็นขึ้นถูกใช้แทนคำว่ารับสง่าราศี ทว่าข้อนี้ไม่ได้กล่าวว่ายังไม่ได้เป็นขึ้น แต่กล่าวว่ายังไม่ได้รับสง่าราศี อย่างไรก็ตามแท้จริงแล้วคำว่ารับสง่าราศีก็ชี้ถึงการเป็นขึ้นนั่นเอง เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้รับสง่าราศีในขณะที่พระองค์ทรงเป็นขึ้น ในลูกาบทที่ 24 ข้อ 26 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่า จำเป็นซึ่งพระคริสต์จะต้องทนทุกข์ด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วเข้าสู่สง่าราศีของพระองค์มิใช่หรือ นี่ชี้ถึงการเป็นขึ้นของพระองค์ซึ่งได้นำพระองค์เข้าสู่สง่าราศี การที่พระคริสต์ทรงเข้าสู่สง่าราศีของพระองค์เข้าสู่การได้รับสง่าราศีของพระองค์นั้นก็คือการที่พระองค์เข้าสู่การเป็นขึ้นของพระองค์นั่นเอง นี่หมายความว่าพระองค์ทรงได้รับสง่าราศีในการเป็นขึ้นของพระองค์ การเป็นขึ้นของพระองค์ก็คือการได้รับสง่าราศีของพระองค์ ถ้าว่าตามแนวคิดในพันธสัญญาใหม่ การเป็นขึ้นคือการปลดปล่อยในชีวิตและการปลดปล่อยในชีวิตก็เป็นเรื่องของการได้รับสง่าราศี ดังนั้นการได้รับสง่าราศีจึงมีความหมายเดียวกันกับการเป็นขึ้น หลังจากที่พระเยซูทรงทำให้การไถ่สำเร็จสมบูรณ์โดยการทนทุกข์แห่งความตายแล้ว พระองค์ก็ทรงได้รับสง่าราศีในการเป็นขึ้น และในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหลายพระองค์ก็ทรงสวมสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎ แม้องค์พระเยซูเจ้าจะทรงเป็นทั้งพระบุตรของพระเจ้าและบุตรมนุษย์ แต่เมื่อเรากล่าวถึงการสวมสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎ เราต้องใส่ใจต่อสภาพมนุษย์ของพระองค์ใส่ใจต่อการที่พระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์เป็นพิเศษ ในเฮบรายบทที่1พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในเฮบรายบทที่2พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ ขณะที่เราอ่านเฮบรายบทที่1เราต้องสนใจอย่างเต็มที่ต่อสภาพพระเจ้าขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เมื่อเราอ่านเฮบรายบทที่2เราต้องสนใจอย่างเต็มที่ต่อสภาพมนุษย์ของพระองค์ พระองค์ทรงสวมสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎ โดยอยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ พระองค์ทรงสวมมงกุฎในฐานะมนุษย์ที่อยู่ในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหลาย พระเยซูผู้เล็กน้อยซึ่งบังเกิดในรางหญ้าเติบโตขึ้นมาในบ้านที่ยากจนในนาซาเรต และไม่มีความงดงามหรือน่าชมใดๆทรงสวมสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ สง่าราศีคือความเจิดจรัสที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวตนของพระเยซู เกียรติยศคือความล้ำค่าซึ่งเกี่ยวข้องกับคุณค่ามูลค่าและความสูงศักดิ์ของพระเยซูที่มีความเกี่ยวข้องกับฐานันดรของพระองค์ ในภาษากรีกศัพท์คำว่าสิ่งล้ำค่าใน1เปโตรบทที่2ข้อ7เป็นคำเดียวกันกับคำว่าเกียรติยศในที่นี้